Can you smell what Maganga's cooking? Poison! I can't wait to experiment on you! <laughs>
สวัสดีชาว ROV of Valor กันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาอยู่กับผมในตัว ACE กับการรีวิวสกิลของเจ้าสกอตครับฮีโร่ประเภท fighter นะครับก็บอกได้ว่าเราห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวเชียวนะครับกลับมาพร้อมกับรีวิวสกิลครับผมโอเคฮีโร่ตัวนี้นะเป็นคู่ปรับกับโอมาก็ว่าได้นะครับเราไปดูสกิลกันในเกมเลยดีกว่า สกิลติดตัวทุกๆ10วินาทีสกอตจะชาร์จหมัดค้างไว้และเมื่อต่อยโดนศัตรูจะทำให้เลือดของเขาฟื้นฟูขึ้น 4% สกิลแรกสกอตจะพุ่งไปข้างหน้าและสร้างความเสียหายทางกายภาพและทำให้ศัตรูลอยขึ้นและติดสถานะมึนงง สกิลที่ 2 เมื่อสกอตชาร์จหมัดและทุ่มลงไปที่พื้นการโจมตีของเขาจะเพิ่มขึ้น 20% และไวขึ้น 10% เป็นเวลา 5 วินาที Ultimate Skill สกอตจะชาร์จหมัดและเหวี่ยงไปในรอบๆตัวจะทำให้ศัตรูติดสถานะบินและ stun เป็นเวลา 3 วินาทีสร้างความเสียหายทางกายภาพ